มาอยู่กับ MU49 คือกันครับมื้อนี้คือเก่าละ มื้อนี้โครงการเฮ็ด ศูนย์การเรียนรู้ครับ ศูนย์การเรียนรู้ เลี้ยงแมงดาครับผมเลี้ยงแมงดาเลี้ยงหอย แล้วก็ เพาะพันธุ์กบ ของคุณพ่อธนวิชญ์ฟาร์มครับ มื้อนี้ น้องชายครับ ทีมงาน The High Center The High Channel มาขับรถให้ มาดันดินให้ บ่แม่นโครงการโมเดลโคกหนองนาครับตัวนี้ สิเฮ็ดแต่ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ การเลี้ยงหอย เลี้ยงปูเลี้ยงแมงดา แล้วก็สิเฮ็ดเป็นศูนย์เพาะพันธุ์นำครับ ก็ คอยติดตามเบิ่งครับพี่น้องว่ามันจะออกมาในรูปแบบจั่งใด มื้อนี้ก็สิเฮ็ดโรงเรือนดันดินลงนี่แล้วก็ ดันดินลงให้เป็นพักอีกพักหนึ่งครับอยู่ช่วงนี้ แล้วก็สิเฮ็ดคอกแมงดาคือตัวอยู่ข้างเทิงครับ คอกเลี้ยงแมงดา กับคอกเลี้ยงปู ข้างล่างนี่ ค่อยๆเฮ็ดไปครับทีละน้อยแต่มื้อนี้ต้องดันดินลงก่อน อยู่กับเจ้า MU49 คือเก่าครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม ขนาดยังบ่ทันได้แต่งครับยังรอขนาดนี้ถ้าได้แต่งแล้ว บ่ต้องเว้าถึงครับรถไถ สั่งอยู่ครับกระจกหน้าฟ้า สั่งมาอยู่ครับตอนนี้บ่ทัน ของบ่ทันมา แต่อะไหล่ก็สั่งมาหลายแล้ว ผมคิดว่าถ้าสิเฮ็ดก็ผมสิจอดเฮ็ดมื้อเดียว มื้อสองมื้อเลยสั่งของมาให้มันครบ ซึ่งกองเปียกกองหยังสั่งมาหมดแล้วครับสปริงกาวาน่า ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวโครงการข้างหน้ารอเบิ่งปีนี้ก่อนครับว่าเราสิขยายพันธุ์ได้ส่ำใด ถ้าขยายพันธุ์ เพาะพันธุ์แมงดาได้หรือ เพาะพันธุ์ทุกอย่างได้เราก็สิถมส่วนนี้ลงไปเฮ็ดครับเพราะว่าเรามีบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งเพราะว่านี่ ปกติบ่อนี้ผมสิเอาไว้เฮ็ด เพาะพันธุ์กบครับกับพ่อ เพาะพันธุ์กบซุปี ก็ต้องได้เตรียมไว้ <laughs> พี่น้อง มันดันก็ดันง่ายอยู่ครับดันดินทราย บ่ยาก <laughs> เฮ็ดจั่งใดมันก็เข้าครับดินทราย แต่ถ้าไปดันดินแก่นๆดินเหนียวนี่ คือดินทามนั่นโอ้พี่น้องได้ไถสามผาน อุกครับ แก่นแรง ไถเทื่อละหน่อยดันเทื่อละหน่อยเทื่อสิแล้ว ถ้าเป็นดินทรายจั่งซี้บ่มีปัญหาครับผม เรื่องความแรงของ MU49 ครับผม ที่แรกตั้งใจว่าสิเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลก็ บ่เฮ็ดแล้วครับเพราะว่าสิเฮ็ดศูนย์การเรียนรู้ดีกว่าครับผม เพราะว่าเฮ็ดโคกหนองนานี่ มันต้องใช้เนื้อที่อย่างขี้ร้ายก็3 ไร่เพราะว่าเนื้อที่อยู่นี่มันก็ เทิงรวมที่เรือนมันก็3 ไร่เกือบ4 ไร่ครับแต่พ่อก็ขุดบ่อปลาไว้แล้วขุด บ่อน้ำไว้แล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ครบทุกแนวครับ เลี้ยงหนูเลี้ยงปูเลี้ยงหอย เอามันครบครับ เลี้ยงกบ เลี้ยงแมงดา เอาซุแนวครับว่าแต่ตัวใดมันเลี้ยงที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจครับสิเฮ็ดศูนย์การเรียนรู้ไว้ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องที่ ว่างการว่างงานหรือเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆให้สำหรับพี่น้อง ได้เรียนรู้กันครับ แล้วก็อยู่นี่ แต่ก่อนนี่เป็นศูนย์การเรียนรู้โครงการเฮ็ดปุ๋ยจุลินทรีย์ ของพ่อที่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่ตอนนี้ก็ พ่อเลาก็ทยอยเฮ็ดไว้เรื่อยอยู่ก็เอานำมาใช้ปรับ ค่า HP ของน้ำครับ เราก็ เอามาใส่น้ำในบ่อกบบ่อหยังนี่ล่ะครับ ปรับค่า HP มัน เพื่อลดการที่แบบว่า กบ ถ้าช่วงฝนตกน้ำไหลมานี่มันสิน็อกน้ำครับ กบสิเป็นตะคริวเราก็ เปลี่ยนค่า HP มัน คือการที่เราเอา EM ครับที่พ่อเลาเฮ็ด EM ไว้มาใส่มาเสริม เพื่อเป็น ให้มันเป็นจุลินทรีย์ครับเพื่อเป็นแร่ธาตุเป็นจุลินทรีย์ เพื่อที่ มันสิสร้าง แพลงก์ตอนสร้างหยังที่แบบว่า ให้สภาพน้ำมัน คือให้มันใกล้ธรรมชาติที่สุดล่ะครับ แต่กบนี่ผมก็เพาะมาประมาณ80 ปีแล้วครับก็เพาะเล่นมาก็บ่แม่นเพาะเล่นหรอกครับก็เพาะก็ได้ขายอีหลีล่ะพี่น้อง ได้ขายครับ ปีหนึ่งก็ปีละเป็นโอ้ เป็นแสนครับ เฉพาะเพาะกบขาย นะครับอยู่กับสายลุยบ่ต้องคุยโดนครับผมพี่น้อง เบิ่งสีหน้าคนขับครับพี่น้อง ผมมีรถไถเองก็ ง่ายครับ พี่น้องเราสิเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดได้แต่ถ้าบ่มีเราต้องจ้างเขา แต่นี่ก็คือโชคดี ครับปีนี้ผมได้มาอยู่บ้าน ต่อไปผมก็สิไปเรียนเพาะพันธุ์ปลาข่อครับผม เพาะพันธุ์ปลาช่อนเพาะพันธุ์ปลาหมอ ปลาทุกชนิดครับที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่หายากผมสิเพาะพันธุ์ เรียนการเพาะพันธุ์ให้หมดครับ นี่ครับอยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับธนวิชญ์ฟาร์มเดี๋ยวบ่โดนครับได้ขึ้นป้ายธนวิชญ์ฟาร์มศูนย์การเรียนรู้ครับ เราอยู่กันหม้องนี้ครับ The Hoi Center ฝากกดติดตามช่อง The Hoi Channel แล้วก็ต้อมอีสานออนทัวร์ ครับผม เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกว่า หลังจากเราปรับดินแล้วเราสิเฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดหยัง เดี๋ยวผมสิ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ หลังจากวันนี้เราก็ได้ประมาณ เกือบ 100% ครับ เกือบ 100% แล้ว เหลืออยู่เอาผ้ายางลงปูบ่อเอาน้ำมาใส่ เอาจอกเอาแหนมาใส่ครับแล้วก็ ตรงนี้เราบ่ต้องพักน้ำครับเอาน้ำบ่อในสางมาใส่เลย ตรงนี้เฮ็ด2บ่อครับ ทำ2บ่อ แล้วก็เอาแมงดามาลงเลยครับพี่น้อง สำหรับบ่อนี้ก็ แล้วหลายมื้อแล้วครับเลี้ยงได้2อาทิตย์แล้ว ตัวนี้บ่อใหม่ครับผมเพิ่มเติม นำทีมงานโดยคุณพ่อธนวิชญ์ฟาร์ม ผู้บรรยาย สำหรับโครงการศูนย์การเรียนรู้ สัตว์เศรษฐกิจเพื่อชุมชนครับ เดี๋ยวตีทั้งเทิงแล้วนี่ก็เพราะว่าฝั่งพู้นมันได้เย็บเอาครับได้ซอยเอา เรา บ่ได้วัดหน้าผ้าครับ ปกติ ตัวนี้ผม วัดเอาหน้าผ้าผมเอาจักรเย็บครับ แต่ตัวนี้ซอยเอา เดี๋ยว คลิปหน้า เราสิมาปล่อยแมงดา ทดลองการเลี้ยงครับให้พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe นำแหน่ครับ สวัสดีครับ